ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำเรื่องราวดีๆ โบราณบอกต้องเชื่อ ไม่มีเงินให้รีบขอ โชคลาภเงินทองจะวิ่งเข้าหา คนโบราณมีความเชื่อกันว่า หากใครได้ขอพระจันทร์ ในวันอมาวสี หรือวันจันทร์ดับ ท่านว่าจะทำให้สิ่งที่ขอเป็นจริง เพราะเชื่อกันว่า เป็นวันที่ทั้งสี่ภพนั้น เปิดออกทั้งฟ้า คือโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ ภพนาคา และภพนรก ซึ่งทั้งสี่ภพทำมุมเชื่อมถึงกัน จะทำให้เกิดอัศจรรย์ขึ้น โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ เพราะพลังของดวงจันทร์จะช่วยส่งเสริมด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม ในทางดูดวงโหราศาสตร์นั้น พระจันทร์นับว่าเป็นตัวแทนของความอ่อนหวาน น่าหลงไหล นอกจากนี้นะครับ พระจันทร์ก็ยังเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ด้วย จึงมีความเชื่อกันว่า จะสามารถอธิษฐานขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล และจะเสริมให้เกิดพลังดึงดูดทรัพย์เข้าตัว รับเงิน รับทองได้อีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ วันขอเงินพระจันทร์ ฤกษ์ดีที่สุดในหนึ่งเดือน จะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น และในเดือนสิงหาคมนี้ วันขอเงินพระจันทร์ หรือฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ที่ดีที่สุด ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ซึ่งตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบ ปีขาน เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับ วิธีเปิดดวงรับโชคลาภ เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ รวยทรัพย์ และรวยเสน่ห์เมตตา สำหรับผู้ที่จะอธิษฐานขอเงินจากพระจันทร์ ก็สามารถขอได้นะครับ ในช่วงเวลาก่อนและหลังจากเกิดจุดจันทร์ดับ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง โดยสามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้นะครับ ให้เราทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ จัดเรียงธนบัตรให้ดี งดใช้เงินในกระเป๋าสตางค์ที่ใช้อธิษฐานขอพรเป็นเวลาหนึ่งวัน ซึ่งก็ควรแยกเงินส่วนที่จำเป็นต้องใช้ออกมาต่างหาก และไม่ควรยืมเงินใคร หรือให้ใครยืมเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของวันนั้นๆด้วยครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง ธูปสิบห้าดอก สอง เทียนสองเล่ม สาม ดอกไม้หรือพวงมาลัย สี่ กระเป๋าสตางค์ที่ใช้ประจำ และ ห้า เงินสำหรับใส่ในกระเป๋าสตางค์ เพื่อเป็นเงินขวัญถุงให้มากที่สุด พิธีนี้ให้ทำกลางแจ้ง โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จากนั้นก็สวดคาถาขอเงินพระจันทร์ ว่าตามนี้ โอมจันทรา สสิประภา นามาหา ขอบารมีเทพจันทรา ผู้ให้แสงสว่างยามราตรี ได้โปรดประทานความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ความสุขสงบ ร่มเย็น ความเป็นผู้โชคดี ความร่ำรวย ให้ข้าพเจ้าตลอด สามสิบ วัน จบจนวันพระจันทร์ใหม่ด้วยเทอญ จากนั้นก็ต่อด้วยคาถามหาลาภ ควรสวดสามจบ ดังนี้ นะมามีมา มัทาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชตังวา มณีวา ทนังวา พิชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นามามิหัง จากนั้นนะครับ ก็กล่าวคำอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า บอกชื่อ นามสกุล บอกเพศ บอกวันเดือนปีเกิด บอกอายุ บอกเชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา ชื่อนามสกุลพ่อแม่ และบอกที่อยู่ภูมิลำเนาของตนเอง มีความจำเป็น จึงต้องทำพิธีขอจากพระจันทร์ พร้อมกับนำกระเป๋าสตางค์ที่เตรียมไว้ มาตั้งจิตอธิษฐาน บอกจำนวนเงิน และสิ่งที่ต้องการ จากนั้นให้กล่าวต่อว่า ขอให้การดำเนินชีวิตของข้าพเจ้า อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เท่าที่ฟ้ากำหนด ให้ข้าพเจ้าเกิดมา ท่านผู้ฟังครับ แต่สิ่งที่อธิษฐานขอนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ อยู่ในกรอบเหตุผล ไม่ขัดกฎหมายหรือศีลธรรม ครับ เพียงเท่านี้เองก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี ท่านผู้ฟังครับ วิธีขอเงินพระจันทร์ในวันอมาวสีนี้ สิ่งที่สำคัญคือต้องระวัง รักษาจิตใจให้ผ่องใส เป็นไปในทางดีงาม เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต คิดทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะหากเกิดอะไรที่ไม่ดี เชื่อกันว่า เหตุการณ์นั้นจะมีอิทธิพลดำรงอยู่ไปอีกหนึ่งเดือน จนถึงวันอมาวสีเดือนถัดไปเลยทีเดียว ครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเลือกเกิดได้ ก็คงไปเลือกเกิดกับมหาเศรษฐี ที่มีเงินเยอะๆ จะได้สบาย ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องเหนื่อยหาเงินด้วยตัวเอง แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความคิดเท่านั้น จริงๆแล้ว คนรวยกว่าเขาจะรวยเป็นเศรษฐีได้นั้น และหลายคนเขาก็ต้องลำบากทำงานหนักมาก่อน ดังนั้นนะครับ ความลำบาก อุปสรรค หรือปัญหาชีวิต ไม่ใช่เรื่องแปลก ดังเช่นคุณตัน คงไม่มีใครในประเทศนี้ไม่รู้จักคุณตัน เจ้าของธุรกิจชาเขียวระดับชาติ คุณตันได้เล่าถึงชีวิตในวัยเด็ก ตั้งแต่สมัยทำงานกับชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน คุณตันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน การศึกษาไม่สูงนัก เรียนหนังสือก็ไม่เก่ง รูปก็ไม่หล่อ ไม่ได้มีปริญญาด้านการตลาดใดๆมาการันตีเลย เริ่มแรก โดยจากธุรกิจกิฟต์ช็อป ขายหนังสือ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร เวดดิ้งสตูดิโอ ไปจนถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และจับธุรกิจชาเขียว จนเป็นที่เลื่องลือของประเทศไทย ความลับที่นำพาคุณตันมาถึงทุกวันนี้ ก็คือความเชื่อมั่น ความวิริยะอุตสาหะ วินัย และการไขว่คว้าหาโอกาสอยู่เสมอนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ นอกจากการขอเงินพระจันทร์แล้ว เราจะต้องทำมาหากิน ด้วยอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร และพร้อมด้วยการทำบุญทำทาน จึงจะเป็นผู้ที่มีอยู่มีกิน ไม่ขัดสน ควรหมั่นสะสมทานกุศลเป็นนิจ บุญจากการให้ทานนี้แหละครับ จะมีอานุภาพดึงดูดโภคทรัพย์ สมบัติให้เกิดขึ้น เป็นเสบียงไว้ใช้ในระหว่างเวียนว่ายตายเกิด ดังตัวอย่าง เรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ดังนี้ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เป็นบุคคลอัศจรรย์ในสมัยพุทธกาล ท่านได้บริจาคทานด้วยการสร้างเชตวันมหาวิหาร ถวายเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ เพื่อใช้เป็นที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยซื้อที่ดินเป็นเงิน สิบแปด โกฏ ค่าก่อสร้างวิหาร สิบแปด โกฏ ค่าฉลองวิหารเป็นเวลา เก้า เดือน สิบแปด โกฏ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ โกฏ ก็คงประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท อนาถบิณฑิกเศรษฐี รักการทำทานมาก ถวายภัตตาหาร น้ำปานะ แด่พระภิกษุสามเณรทุกวัน วันละสองเวลา ตลอดชีวิตท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ถือศีลห้าบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ให้ท่านเป็นเลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ด้านการถวายทาน และเมื่อละสังขารแล้ว ท่านก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต มีทิพยสมบัติอันโอฬาร ภพชาติเบื้องหน้าจะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติและคุณสมบัติ ความยากจนหรือตกต่ำใดๆ จะไม่บังเกิดขึ้นกับท่านอีก ตราบกระทั่งสู่นิพพาน ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องทานนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสจำแนกความแตกต่างของบุคคลสี่กลุ่ม ที่มีพฤติกรรมในการทำทาน แตกต่างกันไว้ดังนี้นะครับ คือหนึ่งผู้ที่ทำทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชวนใครทำทานเลย ก็จะเป็นคนที่ร่ำรวย แต่ขาดบริวาร ทำสิ่งใดย่อมสำเร็จได้ยาก สอง คือผู้ที่ชวนผู้อื่นทำทาน แต่ตัวเองไม่ทำ นี่ก็จะยากจนแต่มีบริวาร พรรคพวก ญาติมิตรมากมาย สาม คือผู้ที่ไม่ทำทาน และไม่ชวนคนอื่นด้วย ก็จะจนทั้งทรัพย์และบริวาร และสี่ ผู้ที่ทำทานด้วยตนเอง และชวนผู้อื่นทำทานด้วย ด้วยใจคิดอยากให้ผู้อื่นได้บุญ คนนี้ก็จะรวยทั้งทรัพย์และบริวาร มีคนคอยสนับสนุนตลอดเวลา จะทำสิ่งใดก็สำเร็จได้โดยง่าย ท่านผู้ฟังครับ คำว่าทานนี้ โดยทั่วไป มักเข้าใจสับสนกับคำว่าบุญ เนื่องจากเรามักจะเรียกการถวายของแด่พระภิกษุว่าทำบุญ แต่เมื่อให้ของแก่คนยากจน หรือคนที่ด้อยกว่า มักจะเรียกว่าทำทาน นั่นเอง ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ